สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เราก็มาพบมาพ้อกันในช่องเซียนน้อยคนอีสานคือเก่าคือเดิมเนาะครับเนาะ บรรยากาศเช้าๆครับ ห่างหายกันไปดนในการเข้าสวนผักเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็พาเข้ามาชมสวนเนาะครับ เข้ามาเบิ่งว่าสวนเฮามีหยังแหน่ครับ อันนี้ก็จะเป็นกะหล่ำดอกชุดที่สองเนาะครับเนาะ ชุดแรกก็จะเป็นหนานตรงนั้นเนาะครับ ตรงนี้ก็หว่านเป็นผักอย่างอื่นแล้วเนาะครับพี่น้อง ก็เก็บออกเบิดแล้วก็บ่ค่อยได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง บ่มีเวลานะครับ นี่กะหล่ำดอกชุดที่สองครับ จะได้ตัดประมาณเดือนหน้านี่แหละครับ เพราะว่าพวกกะหล่ำดอกกะหล่ำปีนี่จะได้ ผลผลิตจะได้ 3 เดือนจะได้เก็บนะครับเนาะ 90 วัน นี่ครับ ต้นกำลังงามๆนะครับ นี่พี่น้อง กำลังสวยๆ ใบใหญ่ๆครับ อยู่นี่จะบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีหรือยูเรียก็บ่ได้ใส่ หยังก็บ่ได้ใส่นะครับเนาะ ส่วนมากจะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอ ปุ๋ย 15 15 ของตรากระต่ายเนาะครับ <coughs> แล้วก็เป็นมูลสัตว์พวกขี้งัว ขี้หมู ขี้ไก่เนาะครับ ส่วนหลายสวนอยู่นี่จะใส่เป็นขี้งัวเนาะครับเนาะ ครับ ปลูกไว้ครับ ไว้กิน นี่ครับ กะหล่ำปีก็มีอยู่ห้าต้นหกต้นเนาะครับเนาะ นี่ กะหล่ำปีนี่กำลังปลูกใหม่ครับ มันก็เลยยังบ่ทันได้ใหญ่ปานใดครับ มะเขือเฮาก็งามแล้วเนาะครับพี่น้อง นี่ กำลังสวยเลย กำลังงาม นี่ครับ อันนี้จะเป็นกวางตุ้งเนาะครับเนาะ กวางตุ้งใหญ่ กวางตุ้งเป็นต้นเนาะครับ บ่แม่นกวางตุ้งดอกครับ เบี้ยข้างล่างนี่ก็เป็นเบี้ยผักกาดเขียวเนาะครับเนาะ เฮาก็หว่านผสมใส่กันเลยเนาะครับ เก็บอันนี้ออก อันนั้นก็ขึ้นต่อเนาะครับเนาะ นี่กวางตุ้งครับ ผัก ตอนนี้ก็เริ่มโละขึ้นไปขายแหน่แล้วเนาะพี่น้อง นี่ผักบุ้งก็เริ่มห่าง ทางนี้ก็จะเป็นอีตู่หรือใบแมงลักเฮาเนาะครับ กำลังปลูกใหม่พี่น้อง ปลูกใส่เข่งน้อยๆ นี่ เข่งนี่ อันละ 10 บาทเนาะพี่น้อง ทางนี้ก็จะเป็นแตงกวาครับ แตงกวา เป็นแตงร้านของไอ้ยี่ห้อซอนแดงเนาะครับเนาะ นี่ ทางนี้ก็จะเป็นน้ำหมัก EM เนาะครับเนาะ แต่ก็ใส่สิเบิดแล้วครับ เดี๋ยวจะเติมน้ำขยายไว้เนาะครับ EM ผสมมูลวัวหมักไว้อาทิตย์หนึ่งเนาะครับเนาะ ลดทำให้ใบผักเฮานี่เขียวงามไวครับ กล้วยพวกนี้ก็เป็นกล้วยหอมเนาะครับ เป็นกล้วยหอมครับ คาเวนดิช ได้มาจากบาวน็อต นี่ครับ เอามาใส่กระถางไว้ก่อน ยามปลูกกับ ลงเลยครับ บ่ได้ไปรดน้ำยาก ตัวนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งคือกันครับ พี่น้องก็จะสังเกตเห็นข้างล่าง พวกผักชีเนาะครับเนาะ ผักชี ชีจีน ชีป้อมเนาะครับ อยู่ด้วยกันครับ นี่ คะน้าเนาะครับ กำลังหว่าน กำลังได้อาทิตย์หนึ่งคะน้า ที่หว่านแล้วนะครับ นี่ก็เป็นกวางตุ้งครับ กวางตุ้งตัวนี้กำลัง บงใหม่ครับ แปะใหม่ เก็บออกแปะใหม่ ก็เลยต้นก็เลย เป็นกันคนละทางอยู่ครับ ผักกาด กาดขาวครับ อันนี้เป็นผักกาดขาวน้อย กะเก็บไปกินกับป่นเมื่อวานนี้แหนมก็เลยแหว่ง หยัง ผักกาดขาว เนาะครับ แมงก็เริ่มลงนะครับ เพราะว่าฮ้อนเริ่มมาแล้วแมงเริ่มลงครับ นี่ครับ มะเขือ ต้นดอกพุดเฮากะ ชำไว้ครับ ใหญ่เติบแล้ว พองามนะครับ อันนี้จะเป็นพริกขาวนะครับเนาะ พริกขาวลูกใหญ่ๆครับ เอามาปลูกไว้ไป เอาลูกแก่เพิ่นมาแล้วก็มาปลูกกะเป็นดอกแล้วเนาะพี่น้อง นี่ กวางตุ้งครับ ใส่ไว้ในกระถางครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสะระแหน่นะครับเนาะ แต่ก็ยังบ่ทันได้ปลูกครับ ได้ต้นพันธุ์มาจากทางพี้ครับ แล้วครับ เอามา ชำใส่ถุงไว้นี่ครับ พ่อแม่พันธุ์เขาอยู่นี่ ต้นพันธุ์เขาอยู่นี่ ก็ตัดไปชำใส่ถุงไว้เนาะครับ แล้วก็สิมาปลูกใส่กระถางเรียงกันไว้นี่แหละครับ นี่ งามๆเลยเนาะพี่น้อง เข้าสวน อันเป็นผักกาดขาวใหญ่พี่น้องนี่ หว่านเบี้ยไว้ ส่วนมาก ที่สวนนี่ครับ จะบ่ได้ปล่อยให้ใหญ่นะครับ กะว่าพอดีเก็บก็คือเก็บขายเลยครับ ผักกาด ขาว ทางพู้นก็เป็นผักบุ้งเนาะพี่น้อง ผักบุ้ง ผักบุ้ง นี่ อันนี้จะเป็นผักบุ้งจีนไผ่เขียวเนาะครับเนาะ อยู่นี่บ่ใส่เป็นจีน เต็มเลยเนาะครับเนาะ จะเอาเป็นไผ่เขียว เพราะว่าทางนี้จะนิยมเป็นพวกต้นไผ่เขียวนะครับ เพราะว่าต้นเขาจะสูงอวบงามนะครับ ทางนั้นจะเป็นกวางตุ้งดอกนี่ครับ กวางตุ้งดอกจะเหลือหนานเดียวเท่านี้นะครับ ช่วงบางหนึ่ง แมงลงพี่น้องหายเบิดเลย บ่ได้หยังเลยก็เลยนี่ครับ หว่านเบี้ยใหม่ หว่านเบี้ยกวางตุ้งดอกใหม่ ห่อเดียวเท่านี้พี่น้อง ถี่จนว่า ทางนี้ก็ดอกมะลิ ผักแป้นครับ กวาง อันนี้ก็ผักขะแยงเนาะครับเนาะ คะน้าก็กำลังแปะใหม่เมื่อวานนี้ครับนี่ ที่ไม้มากาดไว้บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง เอาสาดมาปกเพื่อบ่ให้แดดถูกเนาะครับเนาะ นี่ครับ กวางตุ้ง หว่านใหม่ครับ สวยงามๆ เลยเนาะครับพี่น้อง ไอ้ตรงนี้นี่ประตูทางเข้านี่เนาะครับ ผมก็ใส่เป็นบวบเหลี่ยม เพราะว่าอยู่บ้านผมนี่ เพิ่นมักกินบวบเหลี่ยมก็เลยต้องใส่บวบเหลี่ยมไว้เนาะพี่น้อง ก็งามๆ เนาะครับเนาะ พาชมสวนมื้อนี้ เช้าๆ ตื่นขึ้นมา เช้าๆ พาชมสวน พวกมะเขือพวกหยังก็กำลังติดดอก กำลังจะออกดอกครับ นี่พี่น้องเห็นดอกครับบ่ นี่ มดแดงก็เริ่มขึ้นแล้ว ครับ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะ คลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่เนาะครับ สวัสดีครับ